อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์ตึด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 ึ
มาเล่าสู่กันฟัง
ใช่เหรอ
ใช่ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหน
ก๋วยเตี๋ยวเรือรสโจ๊ะ
อันนี้พูดจริง
พูดจริง ครับก๋วยเตี๋ยวเรือรสโจ๊ะ
ชื่อร้านเหรอ
มาแล้วของเด็ดของร้านนี้
ใช่เหรอ <laughs> ไม่น่าใช่อะ
น้ำแข็ง พลาดไม่ได้นะครับสำหรับมาอยุธยาก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ
แล้ว เดี๋ยวเหมือนมาไม่ถึงใช่ไหม
ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือก็ต้องอยุธยา
อืม
เดี๋ยวเราอาหารมาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ใช่ ตอนนี้ยังไม่มา
ไป Let's go
เป็นยังไงบ้าง
อิ่มสุด
อิ่มมาก ค่าเสียหาย
ๆราคาดี
เท่าไหร่
ให้ลองเดากันใต้คอมเมนต์เดี๋ยวไปเฉลย
เดาในใจก็ได้เดาในใจ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกราคาใน3 2 1
แปะ122 บาท
2 บาท
ถูกมาก
ใช่ไหม
ก๋วยเตี๋ยว 2ชาม
คือก๋วยเตี๋ยวอะชามละ25 25 25ใช่ไหมสองชามแล้วก๋วยเตี๋ยวสองชาม50แล้วก็ไอ้ข้าวขาหมูแล้วก็ไอ้อีก50ก็เป็น100แล้วก็มีน้ำแข็งสองแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่ง
50 50 น้ำปลาละ10 บาท
แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยไอ้นี่สองคู่อะไอ้คู่หนึ่งอะ ขนมถ้วย
จะ3 บาท
ขนมถ้วยคู่หนึ่ง
3 บาท
น้ำแข็ง
2 4
สอง
4 2 4 3เป็น7 7บวก
ไม่รู้สักอย่างคือเราไม่รู้ราคาของแบบน้ำกับ
น้ำ 10 บาท
ไอ้ถ้วย
ขนมถ้วย
แต่ว่าก็ถือว่า ได้อยู่
อร่อย
อร่อย
อิ่ม
ไปกันต่อ
มาลองกันได้นะครับที่ ก๋วยเตี๋ยวเรือโจโจ
ไม่น่าใช่นะก๋วยเตี๋ยวเรือรสโจ๊ะ
โจ รสโจ
รสโจ๊ะ
ใช่รสโจ ระวังรถนะคะ
ครับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่ที่ไหนกัน
วันนี้เราอยู่กันที่ ศรีอยุธยาไลออนปาร์ค
พาไปหน่อย
ไปไหนอ่ะ
ไปเลย
ไปเลย ดึงดึงดึง
พร้อมยัง
ไม่พร้อม
แนะนำหน่อย
ไม่พร้อม
เดี๋ยวแนะนำหน่อย
โซนแรกเราไปเจอกับ ยีราฟ
เย่เย่ยีราฟคอยาว
พูดให้มันแบบตื่นเต้นกว่านี้ได้ปะ
ยีราฟว้า
ใช่เราไปเจอกับยีราฟ แต่ยีราฟอยู่ไหนวะ
ไปทางนี้
นี่ไปทางนี้ ไปเราจะไปดูสิงโตกันวันนี้
สิงโต
สิงโต แล้วไหนอ่ะเขาบอกว่าอันเนี้ยร้านไอติมใช่ไหมแล้วเลี้ยว
มีไอติมขายนะครับ ไอติมนะครับมีไอติมขายน่ากินนะครับ
อะไร เออไอติมทูโทนนั้นน่ากินอ่ะ
ไอติมครับคนเต็มเลยครับทั่วประเทศไทย
เออ แต่ทูโทนน่ากินมากเลยอ่ะ ไอดูสิงโตเสร็จแล้วออกมาซื้อไอติมได้ปะ
ได้
เออ
ได้เลย
โอเค
นะครับเรามารอดูโชว์สิงโตนะครับ
เอากระเป๋ากล้องมา อะตอมคิดว่าสิงโตทำอะไรได้บ้าง
ไต่เชือก
อะไร
กินนอน
น่าจะกระโดดลอดห่วงได้ปะ
ใช่ห่วงไฟ
พอรู้สึกนะ
บ่วงไฟ
ไม่น่าจะไฟนะเราจะไฟกันตรงนี้เลยหรอ
อาจจะยัง
มันเป็นแบบห่
ห่วงไฟสี
วงสายลุงอะ
ใช่ห่วงสายลุงคิดปีใหม่
ห่วงสายลุงอะเออสายลุงปีใหม่อะมันก็ต้องนิดนึง
เบื่อไปดูสิงโต
ไปดูสิงโต อย่า แมว นั่นห้องเออ้
โอ ว่าไงครับว่าไงครับโอ้
ว่าไงคะ ออกมา
โอ้ โอ้ <laughs> เอาแล้ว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 อาจจะได้เห็นช็อตเด็ด
คุณเลย
นั่นแหละเรียบร้อย นั่นแหละโอ้โหจิ้มกันแล้ว
เราควรถ่ายมันไว้จริงๆเหรอ อ่ะได้แล้วเหรอเสร็จแล้วเหรอ
ไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ชาคู
จากัว
เป็นไงบ้างโชว์สิงโต
น่ารักตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ตัวสองตัวผมว่า8ตัว
โอ้ยน้องหลุดออกมา น้องหลุดออกมา
อันนี้กรงไก่
กรงไก่ครับ
ไหนเอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
แต่เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
หมูเริ่มมีมากกว่าไก่
สรุปนี้กรงอะไร
เฮ้ยเพื่อนเองอยู่นู่นหรือเปล่า ผิดถิ่นนะนี่ พาเดินหน่อยดิ
มาตี อุ้ยน้องท้องอีกปะเนี่ย
ไอ้จะอ้วน
เอาจริง
ม้าลาย เป็นลายขาวสลับดำหรือดำสลับขาว
มันคือขาวลายดำหรือดำลายขาวอะเหรอ
อืม
เขา
ขาวลายดำ
ว่าน้องน่าจะเป็นขาวลายดำปะ
ใช่ปะ
หรือดำลายขาววะดำลายขาว
หรอ
เพราะว่าดำลายขาวไม่รู้เขาเดา
ตูด ตูด ทำไมทุกคนต้องมีไก่
จริงเหรอมีไก่ก็เออว่ะ อุ้ยอลิงจักจัก
รักจริงๆ
ไม่ใช่
โอ้ Let's go
Let's go ตอนนี้เรากำลังเดินมาวนแบบรอบนอกเลยนะคะ เนื่องจากว่าเรามาถึงก็ประมาณบ่ายสองกว่าๆเนาะ เออ เรามาถึงบ่ายสองกว่าๆก็เลยทำให้ เราได้ดูโชว์แค่โชว์สิงโต
สิงโต
ได้โชว์สิงโตแล้วก็เดินเดินเดินแต่จริงๆมันใหญ่นะ เออไม่ชอบผึ้ง
ไม่ใช่ผึ้ง
มันคือตัวอะไร
แมลงเหม็น
อุ้ยน้องช้าง
ไปหาช้างให้อาหารช้างไหม
ให้อาหารช้าง
ช้าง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 
น้องเคยเอ็นจังหรือเปล่า
แบบช้างช้างเพลงช้างมีกี่ช้างมีช้างกี่ตัว
ห้า ไม่เอาแบบแค่ตอนแรกอะห้า
ช้าง ช้าง ช้าง
คือโทษนะน้องเนี่ยเหมือนเป็นลิงที่เขาเขียวอะ
นั่นเดี๋ยว
<laughs>
ไปอยุธยา
เออ
ช้าง ฝากถือได้ไหม
สวยไหมคะ ขาวจั๊วเลยอะ Omo Plus
เดี๋ยวสิบแล้ว
น้องชื่ออะไรบ้างคะ
ชื่ออูฐ
ชื่ออะไรนะคะ
อุด
อ๋อมีหนึ่งในนั้นค่ะ
ฮะ
จริงเหรอพี่
อันนี้จริงเหรอคะ <laughs> ไม่น่าใช่
ผมเชื่อนะ
ทรัพย์มงคลภูผาน้ำฝนบารมีค่ะ
Hello Hello
จะเอา เอาอันนั้นนะเอาอันนั้น <laughs> เอาอันนั้น
เอาไหนเลือกเอง เลือกเองเลือกเอง
เออ
เอาไหน
ไม่ใช่ต้องรับจากมือ น้องบอกต้องรับจากมือ เออ
เฮ้ยรับจากมือจริง
ที่นี่ปิดประมาณ5 โมงเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวอีกไม่นานเราก็จะกลับกันแหละเพราะว่า เดี๋ยวเราจะไปตามหา โรตีสายไหมเอ้ย เราจะไปตามหาโรตีสายไหมกันต่อนะคะ เสร็จหรือยังเราอะ จะบอกว่าที่นี่อะไก่เยอะมาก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 เหมือนแบบถ้าเขาเขียวอะลิงเยอะใช่ปะอันเนี้ยเหมือนเป็นแบบไก่เยอะ อยุธยาไก่เยอะ นะคะ แล้วก็เจอไก่อะ ไก่ ไก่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 
ถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบโอเคอะ ไม่ร้อนจนเกินไป มีโซนแบบ ที่ร่มๆเยอะไม่เป็นแบบเปิด
เรา ใช่เรารู้สึกว่าแบบมันมีให้ดูเยอะมากเลยนะแล้วกรงมันก็ติดติดกัน
ใช่
แล้วเผลอๆอ่ะแบบพวกกรงกระจกอ่ะคือมันชัดมาก มันแบบน่าจะเดาว่าพรมใหม่ด้วยปะ
ใช่
แบบ
สะอาดด้วย
อุ้ยสวยจัง
ที่นั่งเยอะมากเลย
ใช่ คือเขามีที่นั่งให้เยอะมากๆ
ใช่ ของกินก็เยอะนะ
คือเราอะรู้สึกว่ามาถึงอะรถมันเยอะมากๆแบบที่จอดเต็มไปหมดแล้วแบบมันต้องไปจอดแบบ ที่จอดไกลๆอะเรานั่งรถแบบ นั่งรถของเขามา แต่แบบพอเข้ามาเดินแล้วอะมันไม่ได้ดูคนเยอะขนาดนั้นเนาะ
ใช่
รู้สึกว่าแบบมันโล่งๆมันโปร่ง
ที่จอดเขาเยอะด้วย5โซนมี5โซน
ๆจริงเหรอ
ใช่
เขาบอก เป็นคนที่ไม่สันทัดกับความเย็น
ถือว่าเป็น Trip ที่ค่อนข้างคุ้มค่า
อืม
ราคาประหยัด แล้วก็คุ้มค่า
ใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ
ไปหาซื้อของดีอยุธยา
ซึ่งนั่นก็คือ
โรตีสายไหม
ขอแบบใหญ่กว่านี้ได้ปะ
โรตีสายไหม
เย้
ใหญ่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 
ตอนนี้นะคะเราก็ได้
ได้มาแล้วโรต
มาแล้ว
ี ชื่อร้านอะไรนะ อะไร
โรตีสายไหมร้านอาบีดิน
อาบีดีใช่
อาบีดินประนอมแสงอรุณ
คนเยอะมากแต่ทำคิวไวมากมันเขาเตรียมมาอยู่แล้วแป้งอุ่นๆเลย
ใช่แป้งร้อนๆเลยเพราะฉะนั้นจากตอนแรกที่เราจะไปกินที่บ้านเราจะ
กินเลย
กินเลยโอเคเดี๋ยวหาที่จอดก่อน
โดยรวมวันนี้เป็นยังไงบ้าง
โดยรวมวันนี้เหรอมาเลยเขาถือ โดยรวมวันนี้ก็ สนุกนะ สนุกไหม
สนุกไหน recap ไหมวันนี้เราไปไหนกันบ้าง ครับ
ไก่เกี๊ยวก่อนเลยไหม
แล้วเราก็ไป ร้านก๋วยเตี๋ยวระหว่างทางที่จะ มาถึง ศรีอยุธยาไลออนปาร์คก็ไปเจอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวอันนั้นคือแบบ เจอด้วยความบังเอิญด้วยซ้ำ แต่ก็ได้นะราคาดีมากแล้วก็
แล้วเราก็ไป
ศรีอยุธยาไลออนปาร์คดีมาก
ใช่อันนั้นดีมาก
ดีเลย
ใช่ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ไปซื้อ โรตีสายไหมแล้วก็กลับบ้าน
ถูกต้อง
ใช่
ครบจบ one day trip
จะมีคนมาดูไหมไม่รู้ แต่ก็ขอบคุณที่หลงเข้ามาดูนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
บาย
บ๊ายบายไว้คราวหน้าไปไหนก็ รอดู
ไป